โรคภัยไข้เจ็บในอยุธยาเกิดมากที่สุดในช่วงใด ก็ต้องบอกว่าในสมัยกรุงศรีอยุธยา โดยภูมิอากาศจะมีแค่สองฤดูหลักๆ คือฤดูฝนกับฤดูร้อน ซึ่งสิ่งที่หล่อเลี้ยงชีวิตชาวกรุงศรีอยุธยา ก็จะเป็นแม่น้ำลำคลองที่มีอยู่มากมาย เปรียบเสมือนเมืองเวนิส แต่ทว่าโรคภัยไข้เจ็บจะมีมากก็ในช่วงฤดูร้อน โรคสุขอนามัยที่มากับน้ำ เมื่อความแห้งแล้งได้บังเกิด แม่น้ำลำคลองนั้นมีสีเขียวข้น แห้งขอด แม่น้ำที่ชาวบ้านใช้ดำรงชีวิต จึงเปรียบเสมือนสิ่งหมักหมมเชื้อโรคหลายอย่าง เป็นที่มาของโรคติดต่อร้ายแรงถึงชีวิตอีกด้วย ตามการจดบันทึกของคณะบาทหลวง และบันทึกของทูตฝรั่งเศส ก็กล่าวถึงเหตุการณ์ต่างๆไว้ตรงกันว่า โรคภัยไข้เจ็บที่น่ากลัวของกรุงศรีอยุธยา มักจะเกิดขึ้นในช่วงฤดูแล้ง และโรคภัยไข้เจ็บนั้นจะทุเลาเบาบางลงก็ต่อเมื่อเข้าสู่ช่วงฤดูฝน และหากในปีใด อยุธยาเกิดหน้าแล้งนานผิดปกติ ก็จะทำให้เกิดโรคระบาด ยุคข้าวยากหมากแพงขึ้น